JNO AUTO SHOP สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิดกระบะ Roller Master สำหรับรถ Next-Gen Ranger Raptor กันค่ะ ฝาปิดกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ กันน้ำกันแดดกันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี 2 ชั้น พร้อมพ่นสี Powder Coat กล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีตัวล็อก 2 ด้านพร้อมกุญแจล็อก รางลื่น เปิดปิดง่าย สามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้ มีไฟ LED ส่องสว่างใต้ฝาปิดกระบะ สะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ แม้อยู่ในที่มืด รับประกันสินค้า 1 ปีค่ะ
ถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0954759394 หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ